สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Nine_SOM นะครับผม วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun 3D Review อีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะนำเสนอกิจกรรมอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนี้นะครับผมโดยกิจกรรมนี้นะครับผมมีชื่อว่า The Greatest AI นะครับผมแปลเป็นไทยคือ AI ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับผมแต่ผมจะไม่สนใจเรื่อง skin นะครับผมผมจะมาสนใจเรื่องอาวุธใหม่นี้นะครับผมมีทั้งหมด 2 อาวุธด้วยกันนั่นเองนะครับผมอาวุธนี้นะครับผมมีชื่อว่า Toro Dominator 2 นะครับผม มีความประสิทธิภาพ 423 เป็นโอชนิด Backup 87บรรจุกระสุน 12 เดินเร็ว 75 ยิงติดเลเซอร์ การ reload สามารถทำให้ติด damage วงกลมได้ รวมถึงมันจะมีกระแสไฟฟ้าดูดศัตรูนั่นเองนะครับผมพูดว่าผมยิงปุ๊บแล้ว reload ปุ๊บมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าแบบตัวเองนั่นเองนะครับผม และอาวุธนี้นะครับผมมีชื่อว่า a w a d e s Dominator 4 นะครับผม มีความประสิทธิภาพ 423 เป็นอาวุธชนิด special ระดับเทพ โจมตีเร็ว 87 เดินเร็ว 85 สามารถติดกระแสไฟฟ้าแบบศัตรูแบบอีกคนหนึ่งได้นะครับผม รวมถึงการทำให้ double jump ด้วยเองนะครับผม หากการฆ่าศัตรูปุ๊บสามารถวิ่งเร็วได้ชั่วคราวนิดนึงนั่นเองนะครับผม หากได้อาวุธ 2 อันนี้ร่วมด้วยกันนะครับผมจะเป็นเซตนะครับผมชื่อว่า The Greatest AI นะครับผม สามารถโดดสูงได้ปกติ รวมถึงหากว่าศัตรูโจมตีทำให้ติดสถานะ slow ใช่ไหม แต่หากว่าผมหยิบใช้อาวุธเซตนี้นะครับผมจะทำให้แบบเราเดินได้ปกตินะครับผมยกเว้นหากว่าโดนหลุมดำอันนี้ก็ถือว่าแบบมันก็ยังโดนอยู่ดีนะครับผมผมจะทำการจับสุ่มนั่นเองนะครับผม ช่วงแรกนะครับผมหากว่าคุณมีเพชรเยอะนะครับผมก็มีทั้งหมดมีแค่ 80 ใช่ไหมแต่พอเปิดรอบที่2ปุ๊บจะแพงขึ้นนั่นเองนะครับผม สองอัน โอ้โห เหลืออันสุดท้ายพอดีเลย แล้วคุณก็จะได้อาวุธปืนพกใหม่ กุญแจ โห เปิดมาและ ได้เรียบร้อย เรียบร้อย ก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ รวมถึงการกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนวรีวิว Pixel Gun 3D หรือคลิปแนวอีเวนต์ต่างๆในเกมนี้นะครับผมสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผมโอเคเวลาปืนพกและปืนพกนี้นะครับผมเวลาโหลดกระสุนปุ๊บมันจะมีเอฟเฟกต์นี้นะครับผมนี่ดูดนี่โอ้โหจ่าๆนะครับผมถามว่าแบบมันก็ดีไหมก็ถือว่าแบบโอเคนะ เว้นแต่ถ้าว่าเจอแบบโดนลุมเยอะเมื่อไหร่ปุ๊บก็แบบโดนเนี่ยทำได้นะครับผมนี่แล้วก็ reload ปุ๊บมันสามารถแบบ skill damage นั่นเองนะครับผมนี่โหลดปุ๊บโอ้โหชัดเจนเลยนะครับผมนี่แน่โหลดปุ๊บโอ้โหนี่อันนี้ก็แบบเพิ่งให้เห็นเต็มๆนะครับผมนี่หากว่าคูณแล้วยิงแล้วโหลดมันจะเป็นอย่างนี้ครับผมมันจะสร้าง damage ด้วยนะครับผมนี่สร้าง damage แบบล้อมรอบตัวเองด้วย อย่างนี้นี่เองนี่โดดปุ๊บตั้งหลุมดูดนี่โอ้โห นี่ยิ่งแหม่มเล็กๆเมื่อไหร่ปุ๊บชอบดีนะนี่ใครที่ชอบเล่นแหม่มเล็กๆเนี่ยควรทำควรแบบมีนะครับผมโดนดูดแล้วข้อดีอย่างหนึ่งคือหากว่าศัตรูที่โดนดูดนี่นะครับผมจะไม่สามารถเดินได้นิดนึงนะครับผม ก็คือแบบเหมือนโดนหลุมดำติดนิดนึงกลางอากาศนั่นเอง เอามาอุ่นนี้นะครับผมจะเป็นแบบเป็นแส้นะครับผมแต่ไม่ใช่แบบเป็นแส้แบบมันเหมือนแบบหนวดหมึกนะแต่นี่จะเป็นแบบ มันเหมือนเป็นนิ้วนะครับผมดูดิเหมือนนิ้วเหมือนกับเป็นปลาหมึกด้วยไงโอ้โห เหมือนกับตอนแรกคิดว่ามันจะจัดเป็นของในมีดนะครับแต่ว่าไม่ใช่เลยแล้วก็ข้อดีคือสามารถตีศัตรูปุ๊บมันจะเดินไวด้วย มันก็เหมือนแทนมีดนั่นเองนะครับผมแบบตีมีดปุ๊บมันก็วิ่งไวไปด้วย แล้วก็สามารถสร้างฟ้าผ่าได้สบายเพราะว่าจัดเป็น special นั่นเองนะครับผม มันไม่ใช่มีดธรรมดานะครับผมมันเป็นแบบมีดของแบบ เป็นแบบ AI ยิ่งใหญ่นะแต่ไม่ใช่ AI ยิ่งใหญ่ในแบบอื่นๆนะยังมีอีกเยอะ ช่วงนี้ก็มีแอป AI แบบรูปภาพแบบใครที่แบบทำเพื่อแบบเป็นความบันเทิงอันนี้ไม่เป็นไรนะแต่หากว่าเอาผลงานคนอื่นเมื่อไหร่ใช้ AI อันนั้นคือมีโอกาสผิดนะครับผมหากว่าใครที่จะทำแบบสร้างสรรค์ตัวเองเนี่ยก็แบบควรใช้สร้างสรรค์ในการวาดรูปนั่นเองนะครับหากว่าเป็นทำแค่แบบโปรไฟล์ช่องตัวเองเนี่ยหรือแบบไม่ได้โพสต์อื่นๆแบบแย่งผลงานคนอื่นเนี่ยก็ถือแบบ ก็แบบควรขออนุญาตก่อนนะครับผมอันนี้ก็ถือแบบแค่ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็แบบสาระนิดนึงในคลิปนี้นะครับผม มีช่วงนี้ก็มีข่าวด้วยนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับภาพวาด AI แบบแอปต่างๆเนี่ยก็แบบ หากว่าแบบจะใช้แบบเพื่อความแบบส่วนตัวนะก็ยิ่งโอเคนะครับผม แต่ถ้าเกิดถ้าเป็นส่วนรวมอันนี้ก็แบบอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็ได้นะครับเข้าใจผิดด้วย นี่แน่ นี่ อันนี้ก็ขอสาระนิดนึงในคลิปนี้นะครับผมจะไม่ใช่แค่การเล่นเกมแบบธรรมดาคนหนึ่งนะครับผมอันนี้ควรจะมีสาระด้วยนิดนึงเพิ่ม เกร็ดความรู้นะครับผม ถ้าเป็น AI แบบเรื่องการทำแบบ ยังมีแบบ VR Tuber นะครับ AI หน้าตานะครับผมอันนี้ก็ถือว่าแบบทำได้นะครับผมสามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องรูปภาพเนี่ยอันนี้ควรแบบระวังเด็ดขาดนะครับผม ในช่วงนี้ผมก็ได้เปลี่ยนโปรไฟล์ช่องแบบหรูหรานะครับผมแบบเป็นแบบถือว่าแบบดูก็โอเคนะก็โอเคนะครับผม นี่ ก็จะได้แบบมีโปรไฟล์ตัวเองด้วยนี่ โอ้โหเห็นไหมหากว่าโจมตีแบบ2คนปุ๊บติดกันอีกคนหนึ่งจะโดนไปด้วยนะครับผม นี่นะ โอ้โหนี่นะ นิ้วมันเป็นนิ้วปลาหมึก นี่นะ ยังกับเอเลี่ยน นี่นะ ไม่ โดนสะกิดโดนไฟช็อตดูด นี่นะนี่นะโดนดูด นี่นะหมด กระสุนหมดด้วย บับ หมดตัวแล้ว นี่ก็ถือว่าแบบ map เล็กๆเงี้ยอันนี้ควรเล่นได้นะครับผมแนะนำเลย นี่ map เรือเนี่ยโอเคนะใครที่เจอเล่นแบบฟาร์ม เหมือนผมก็แนะนำเล่นนะครับผม นี่ เล่น map วัดนิดนึง เล่นแบบนี้ก็แบบต่อเนื่องนะครับผม มา ไปอย่าง นี่แหละ เรียบร้อยโห ถามว่ายิงแรงไหมก็แรงนะครับผมนี่ โอ้โหสร้างหลุมดำก่อนหลุมดำหลุมดำยับไม่ขึ้นถ้าเกิดว่า เรายังอยู่นั่นแล้วก็ reload ปุ๊บให้แบบสุดนี่มันจะสร้างหลุมดำด้วยนะครับผม นี่โดนดูดแต่ ไม่รู้โดนเปล่า แต่เดี๋ยวลองฟังแบบประชิดตัวดินี่ ไม่โดนดูดนะ ถ้าเป็นบอทก็แบบทดสอบเป็นตัวอย่างนะครับผม แฟนหนวดมึกนี่นะทุบนี่นะ นี่นะโดนไฟดูดไฟช็อตนี่ โดนมันเป็นมือเอเลี่ยนนะครับผมโหอย่างแบบแปลกดี มันเป็นมือเอเลี่ยน นี่แน่นี่แน่โอ้โหโดนไฟดูดไฟดูด นี่แน่โอ้โห วิ่งเร็วด้วย วิ่งเร็ว speed โอเคอย่างนั้นก็มีที่พุ่งสบาย ไปอย่าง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 โอ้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 โห เล่นที่พุ่งอย่างนี้เลย <laughs> นี่แหละเปียงโอ้ย headshot กันเลยทีเดียว ถือว่าถามว่าส่วนตัวถามว่าผมชอบอาวุธไหน2อันนี้ผมแนะนำนะครับว่าใครที่เล่น map มีดนะครับผมก็สามารถเล่น map ที่ปาร์ตี้นั่นเองนะครับผมหากว่าเล่น map แบบทำให้แบบเล็กๆนะครับผมสามารถใช้อาวุธในปืนพกได้นั่นเองนะครับผมเอาละ map สระน้ำนี่ ปึ๊บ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 อ้าวเฮ้ยเขามีเหมือนกันนี่แน่นี่แน่ สั่งหลุมดำก่อน นี่แน่ดูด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 นี่แน่โอ้ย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  โหเขาก็มีปืนพกด้วยมาเป็นครบเซตทุกชุดเลยโอ้โห โอ้ยเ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 ล่นมีใช่ไหมนี่แน่นวดนี่แน่เอานวดตีเฮ้ย เอาเรื่องครับเฮ้ยเจอคนใช้อาวุธเซตเหมือนกันโอ้โหดวลกันเมามันโอ้ย ตะกี้มันแค่แบบบอทใช่ไหมนี่เจอกับคนบ้างนี่เอ้ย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 พึ่ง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 ไม่เล่นพึ่งไม่เล่นพึ่ง โอเคเก็บ นี่แน่ headshot สร้างดัม ดูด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 เสร็จโจดูดนี่แน่ โหเราอยู่บนฮะ ไม่มีที่ยิงระเบิดเสียดายก็ต้องโดด double jump แล้วก็ยังคือโดดสูงได้นะครับอันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง เอาตีไม่ได้อีกปะโท เอาตีพื้นไม่ได้ สั่งหลุมดำก่อน สกัดไว้สกัดไว้นี่แน่ สกัดไว้ สกัดไว้ดักทางซะเลยนี่ยิงโดดกระสุนเร็วเมื่อไหร่ปุ๊บนี่เห็นไหมเห็นไหมมาติดกับดักหลุมดูด นี่สร้างแบบเป็นกระแสไฟฟ้าแบบเป็น generator นะครับผมโอ้สร้างหลุมมานี่มานี่มานี่ใครอยู่นี่ <laughs> สวัสดีครับนี่แหละอ้าว งงเลยครับนี่ดิ อ่ะดิ เดี๋ยวยิงตรงกลางปุ๊บแล้วโหลดดิ อ้าวแล้วก็สามารถโหลดประชิดตัวได้นะครับผมเราลืมไป นี่ขอยิงแบบโหลดดิปั๊บ ยิงปุ๊บแล้วก็ไม่ดิ นี่แน่โหลดแล้วนี่เห็นไหมมันทำได้นะครับผม มาอยู่มานี่มานี่มานี่ มาเป็นอ่ะมันเป็น นี่แน่ นี่เห็นไหมมันก็ทำได้นะครับผมนี่ นี่แน่ นี่แน่ โหลดแล้วยิงโอ้ แปลกดีเป็นอาวุธปืนพก ใหม่ล่าสุด ถามว่าเล่นแบบทูเคสปามันได้ไหมก็แบบผมมันก็ไม่ได้เล่นแบบนี้แนวทูเคสปาเยอะสักเท่าไหร่ เออ หลุมดำหลุมดำหลุมดำดูดดูดดูดเป็น หลุมดูด ดูดยังกับ โอ้ยกลายเป็นกับปลากระป๋องไปแล้ว โดนมัดรวม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วใครเนี่ยสร้างใครติดอีก อ่ะผู้โชคดีนี่มาเป็นผู้โชคดีซะเลยดินี่นะโอ้โห เฮ้ยแตกโหเอาดิ โอ้โหเล่นแบบแคบๆนี่สู้แบบโอ้ เอาเรื่องเอาเรื่องอย่างงี้ใครเอาพุ่งใช่ไหม นี่ติดกับดักซะเลยติดกับดักสวย <laughs> นี่ใครพุ่งปุ๊บติดกับดักมาดิ นี่แน่ฟาดนี่แน่ เฮ้ยอันนี้เจ๋งดีเจ๋งดี นี่ใครเล่นอย่างเงี้ย นี่นะ มาน้อยแต่ไม่เป็นไรแต่กลัวมาเยอะโว้ย นี่มาเฟียกลัวมาเยอะแต่กลัวมาเยอะโอ้ย นี่พาผ่านหน่อยนี่นะ โดดสูง โดดสูงนี่ขอดูโดดสูงว่ามันขึ้นได้ไหมลองดูดิ ไม่ได้โอ้โหเสียดายต้องใช้ปืนระเบิด คุ้ม นี่นะสั่งบัมเฮ้ย jetpack jetpack ไม่ไปโอ้โหนี่นะ สามลูกดำ จริงๆแล้วยิงแล้วโหลดทำได้นะครับผม นี่แน่ ไม่ดับง่ายๆ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ถามว่าส่วนตัวถามว่าแบบชอบไหมก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็ระดับดีนะครับผม อย่างงี้ถ้าเป็นแมมสระน้ำแมมเรือเงี้ยก็โอเคนะเดี๋ยวก็แนะนำนะครับผม ถือว่าเจ๋งดีพอสมควรนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หลังจากที่ รีวิว2อันนี้นะถามว่าแบบความรู้สึกของผมถามว่าแบบโอเคก็โอเคนะครับผมใครที่อยากจะเอาอาวุธนี้นะครับผมสามารถทำกิจกรรมนี้มีจำกัดนั่นเองนะครับผมก็ผมขอขอบคุณที่รับชมในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมหากมีคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้หรือข้อมูลผิดพลาดเป็นประการใดผมต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ